กันที่จังหวัดลำปางค่ะ จังหวัดลำปางค่ะได้มีการประกอบพิธีบูชา พิธีสังเวย และพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครลำปาง สืบสานประเพณีโบราณค่ะ นายพัชระสิมเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีบูชา พิธีสังเวย และพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครลำปาง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ และประชาชนเข้าร่วมพิธีที่บริเวณศาลหลักเมือง หน้าศาลากลางจังหวัดลำปางหลังเก่า และภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปาง
ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมจารีตประเพณีอันดีงาม ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม จารีตประเพณี ในการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนในจังหวัดลำปาง ที่ทำเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในห้วงก่อนขึ้นพุทธศักราชใหม่ ประกอบกับถือเป็นฤกษ์ดีที่จังหวัดลำปางจะเริ่มจัดงานฤดูหนาว และของดีนครลำปาง ระหว่างวันที่ 12 ถึง 21 ธันวาคม 2568 ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางค่ะ ก็ใครอยู่ในพื้นที่จังหวัด